ลล่า จินตนาการดูสิว่าจะเป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตที่เข้มข้นแค่ไหน เหลือแค่ต้องผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อืม ดูสิมันสวยงามมาก ทีนี้เราต้องเตรียมแก้ว ฉันจะเคลือบขอบแก้วด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลต และตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่ ฉันคิดว่าฟิบี้ต้องมีความสุขแน่ อืมกลิ่นหอมจัง และเธอต้องให้ฉันชนะแน่นอน เมื่อฉันเพิ่มของตกแต่งอีกเยอะๆ
Oh yes.
สำหรับการตกแต่งเพิ่ม ฉันจะใช้วิปครีม คิทแคท และก็มอลทิเซลส์ มันเจ๋งไปเลยใช่ไหม นี่คือลูกกวาดสุดโปรดของฉัน แต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอนะ เราจะเพิ่มโอริโอและน้ำเชื่อมช็อกโกแลต งานนี้ต้องไม่พลาดแน่นอน มันดูอร่อยมากๆ ใครๆก็ต้องกินอย่างมีความสุขและกินหมดเกลี้ยง